สวัสดีเจ้า ต้อมกิ๋นลำมาแล้วเจ้า วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากินยำจิ้นไก่ แล้วก็น้ำพริกจิ้นหมู เป็นของกินเนื้อเนื้อวันนี้น้ำพริกมีผักกับก็คือ ยอดบะกอกแล้วก็ผักกระถินนะทุกคน วันนี้เรามากินกันเลยเด้อ เหมือนเดิม กำแรกแหกหมาน ยำจิ้นไก่ลำลำเจ้า อืม ลำขนาด อืม ข้าวพริกข้าวเกลือดีขนาด น้ำพริกจิ้นหมู อืม ยอดกระถิน อืม อืม คน อร่อยที่เป็นดอกๆแบบเนี้ย อืม เป็นเม็ดกระถินอะ ดอกหรือเปล่าต้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกดอก ดอกกระถิน อืม ลำ วันนี้ที่หมู่บ้านต้อมนะคะ เขาเลี้ยงผีปู่ย่า ก็จะเลี้ยงไก่นะคะ ก็เลยพ่อก็เลยทำยำจิ้นไก่ ยอดมะกอก อันใดก็ลำ บ่จ้างจะกินอันใดก่อนทุกคน อืม ยำจิ้นไก่นี่แบบ หอมเครื่องเทศ ยำจิ้นไก่นี่มันต้องไก่เมืองถึงจะเหมาะ อืม อืมพอตินเนี้ย <laughs> ใหญ่ อืม หัวใจไก่ เตรียมผักไว้ก่อน น้ำพริกจิ้นหมู ยอดบะกอก อืม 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 ปีกไก่ เหมาะ คำใหญ่ โอ้ กำใหญ่ขนาดจะกินได้ก็เนี่ย โอ้ อืม อืม เหมาะ น่องไก่ อืม มือใส่กันตา อืม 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 เหมาะแต่แต่ อืม คอไก่เหมาะ อืม เมนูเหมาะๆข้าวหมดไปหนึ่งจานพอแล้วเนาะทุกคนอิ่มได้แล้วกัดตองแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ